สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่งานมหกรรมคนรักเครื่องเสียงและหนังกลางแปลง ที่ศูนย์ศิลปาชีพอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้มีภาพยนตร์มาหลายจอนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการตั้งจอภาพยนตร์แล้วก็เครื่องเสียงไว้แล้วนะครับ จอแรกนะครับเป็น TE ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ จอที่ 2 เป็น IS ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ IS Movie นะครับ นี่ครับระบบเครื่องเสียงของ IS ภาพยนตร์นะครับ จอที่ 3 นิวจักรินภาพยนตร์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ จอที่ 5 เป็น LT ภาพยนตร์อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ ระบบเครื่องเสียงของ LT ภาพยนตร์อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ
One two สวัสดีครับ
บนดอย ไม่มีไอทีงานหนักทนไป ให้พอมีแรง มาราสาราทิฟีลิกไล มาริวาชา ชา ไร ขี้ยาก็คือหมอยา